สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Memew วันนี้มิวก็จะมาตัดผมให้ดูทั้งสองแบบนะคะ มีโซนหน้าม้ายาวสไลด์หน้านะคะ กับหน้าม้าสั้นนะคะ ก็เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าตัดตามได้ง่ายมากๆ แล้วก็อุปกรณ์น้อยมากๆเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะก็คือหวีกับกรรไกรนะคะ มีสองอย่างเนี้ยก็คือทำได้เลยนะคะกรรไกรอ่ะเราไม่ได้ fix นะว่าจะเป็นกรรไกรอะไร แต่ว่าปกติมิวจะมีกรรไกรตัดผมโดยเฉพาะนะคะ เป็นอันเล็กๆ แต่ว่าหายเนาะก็เลยมันเป็นกรรไกรในครัวแทนนะคะ ก่อนใช้นะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้ทุกคนนะแบ่งผมตรงข้างหน้าออกมาอย่างนี้นะคะ ให้มันเท่ากันทั้งสองฝั่งนะแต่อันเนี้ยคือมิวเคยตัดมาอยู่แล้วนะคะ มันก็คือมีการแบ่งแล้ว แต่ก็ตัดเองเหมือนกันนะทุกคน วันนี้คือมันยาวแล้วก็เลยจะมาสอนตัดนะคะ ว่ามันจะตัดยังไง แบ่งมานะคะ ให้มันเท่ากันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ เท่าไหมโอเค แล้วต่อมานะคะ เราก็จะเอาผมที่เราแบ่งสามเหลี่ยมไว้นะทำให้มันเปียกนะทุกคนก็คือเอาไปลูบน้ำนะคะ หรือว่าถ้าใครจะสระผมมาเลยก็ได้ แต่ว่ามิวเพิ่งสระผมมานะคะ เดี๋ยวเอาไปสระน้ำข้างหน้าอย่างเดียวนะคะอ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ไปทำผมมาเรียบร้อยนะคะทำให้มันเปียกแล้วที่นะคะ เราก็จะเอาลงมาอย่างนี้นะทำให้มันตรงอยู่ตรงกลางทีนี้แล้วแต่คนถนัดนะบางคนอาจจะใช้หวีช่วยนะคะ แต่ว่ามิวจะถนัดใช้นิ้วมากกว่าก็คือเอานิ้วมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอากรรไกรนะคะ ตัดชิดไปเลย ทุกคนค่อยขั้นตอนนี้ค่อยๆตัดนะคะ ไม่ต้องใจร้อนนะ เพราะว่าถ้าเราตัดเยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวมันจะเต๋อนะคะ ดูให้มันเท่ากันนะคะ ค่อยๆทำนะใจเย็นๆสุดๆ เรียบร้อยตอนนี้ผมข้างหน้ามันก็เท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะแบ่งเนาะเป็นครึ่งอย่างนี้ตรงกลางโอเคแล้วทีนี้นะคะ เราก็จะทำมืออย่างนี้นะคะทำฝั่งซ้ายนะคะ ให้ไขว้มาฝั่งขวา อย่างนี้ นิ้วจับเอานิ้วหนีบไว้นะทุกคนทำให้แน่นนะคะ แล้วก็เราจะตัดเฉียงขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็คือเฉียงตรงขึ้นอย่างนี้ ค่อยๆตัดนะ ไม่ต้องไม่ต้องตัดเยอะนะคะ ค่อยๆทำทีละนิดนะพอมันเฉียงแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน แล้วเราก็ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ เหมือนกัน ฝั่งซ้ายเฉียงขึ้นทางทางขวา ฝั่งขวาเฉียงขึ้นทางซ้ายนะคะ ต่อมานะคะ ให้เราอ่ะใช้โลนะคะลืมบอกว่าอุปกรณ์อีกสองอย่างที่เราต้องมีอ่ะก็คือไดร์เป่าผมกับโลนะคะ ทุกคน อันนี้คือขาดไม่ได้เลย มันจะต้องใช้เซ็ตผมอ่ะตลอดไปเลยนะคะ ก็คืออย่างนี้นะ เราให้เอารวบตรงข้างหน้านะคะ ที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะอย่างนี้ แล้วก็ แปะไว้กับโลอย่างนี้นะคะ แล้วก็ม้วนเข้านะทุกคน ชึบไดร์เป่าผมอะเป่า ทุกคนใช้โหมดความร้อนนะคะ แล้วก็ใช้ความร้อนระดับน้อยก็พอเนาะ หรือว่าถ้าใครอยากใช้ความร้อนระดับมากก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะคะ เราก็เป่าไปเลย ทุกคนตอนนี้เราก็เป่าผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาแกะดูกันดูนะคะ ว่าผมจะออกมาเป็นยังไงนะ <laughs> มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนให้ทุกคนอะปัดไปด้านข้างนะคะ อย่างนี้เลย คือตอนทำตอนแรกๆอะผมมันก็จะกระเดิดนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวพอระหว่างวันเนี่ยมันก็จะค่อยๆแฟบลงแล้วก็เข้าทรงมากขึ้นนะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะทุกคนกับทรงแรกนะคะ อันนี้ก็มิวก็ไปมัดผมแล้วนะคะ ให้ทุกคนอะเห็น curve ข้างๆชัดขึ้นว่าเป็นยังไงนะคะ หลังจากตัดเสร็จแล้ว สิ่งที่เราควรพกระหว่างวันนะคะ ก็คือโลผมนะคะ เพื่อที่จะจัดทรงให้มันอยู่ได้ตลอดเวลานะคะ อันนี้คือมิวไปนั่งรอมาแล้วประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่าเออเมื่อเวลาผ่านไปอ่ะมันก็จะกระเดิดน้อยลงนะคะ แล้วมันก็จะแฟบลงนะคะ ให้ทุกคนอ่ะพกโลผมไว้ตลอดนะคะ เพื่อที่จะเซ็ตทรงผมได้ตลอดเวลานะทุกคน ต่อไปในส่วนของอีก part นึงนะคะ เป็นหน้าม้าแบบสั้นนะคะ เดี๋ยวทำยังไงก็ไปดูกันเลยนะคะ ส่วนของ part นี้นะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ก็คือกรรไกรนะคะ เหมือนเดิมแล้วก็หวีนะคะ แล้วก็ที่เปลี่ยนไปนะคะ คือเครื่องหนีบผมนะคะ นี่เมื่อใช้เป็นแบบตัวเล็กนะคะ จะได้พกพาง่ายนะทุกคน แต่ว่าถ้าใครมีตัวใหญ่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำเหมือนกันนะคะ คือเริ่มจากการแบ่งผมเป็นสามเหลี่ยมก่อนนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้คือมิวทำไปแล้วใช่ไหมมิวแบ่งไปแล้วใช่ไหมมิวก็ใช้ของเดิมที่แบ่งไว้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆเริ่มตัดใหม่ก็แบ่งผมเหมือนกันเลยนะคะ จากสามเหลี่ยมแรกนะคะทำตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ อ่ะพอเช็คแล้วนะคะว่ามันเท่ากันนะทุกคน ก็ต่อมานะคะจะใช้กรรไกรนะคะ อ่ะอันนี้ต้องใจเย็นสุดๆนะ เหมือนเดิมนะคะ ใจเย็นเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าตัดเยอะอะจะกลายเป็นมาเตอร์นะ เอานิ้วหนีบอย่างนี้นะคะ แต่ว่ารอบนี้มิวจะไม่ใช้น้ำนะคะ เพราะว่าเวลาใช้น้ำอ่ะบางทีกะระยะปริมาณมันไม่ถูกนะคะ มันก็จะเต๋อแล้วก็สั้นเกินไปนะคะ อันนี้ก็คือจะตัดแบบแห้งนะคะ ให้เราจับผมไว้อย่างนี้นะทุกคน แล้วก็ ค่อยๆนะคะ ที่สำคัญคือกรรไกรมันต้องคมมากนะคะ แล้วก็จะตัดให้มันเท่ากันก่อนนะทุกคน เอาความยาวที่เราแบบพอใจนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้จะลองมาปล่อยดูนะคะ <laughs> ว่ามันจะสั้นไหม มันจะสั้นเกินไปไหม สอง สาม โอเค มันไม่สั้นนะคะ ความยาวกำลังพอดีนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาตัดแต่งทรงกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากการหวีก่อนเนาะ ทำผมให้เข้าทรงก่อนนะคะ ไปนะคะ เราก็จะมาเก็บงานนะคะ เล็มให้มันเท่ากันนะทุกคน ตอนนี้มันยังไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีส่วนที่มันบังตาด้วยนะตอนเนี้ย ก็คือเดี๋ยวเราจะเล็มขึ้นนิดนึงนะคะ ตอนนี้เท่ากันไหมเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะ ตัดไปตัดมา แต่มิวก็รู้สึกว่าโอเคประมาณเท่านี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าน่ะมันน่าจะเท่ากันแล้วเนาะสำหรับมิว แล้วก็ทีนี้นะคะ รู้สึกว่ามันตรงไปนิดนึงนะทุกคน ให้ทุกคนจับผมขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ถ้าใครชอบตรงๆอ่ะจะไม่ทำก็ได้นะ แต่ว่า มิวรู้สึกว่ามันตรงไปนิดนึง ให้เราใช้ปลายกรรไกรแทงขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็แชบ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 ผมอย่างนี้เนาะ เป็นแนวเส้นตรงอย่างนี้นะคะ คือมันจะเหมือนเป็นการซอยผมนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยตรงมากเท่าไหร่ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมิวจะให้ทริคเล็กๆนะทุกคนสำหรับคนที่เคยตัดหน้าม้าแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบนะคะ การตัดหน้าม้าสั้นแบบนี้นะคะ ก็จะมีสองแบบนะคะ คือหน้าม้าซีทรูนะคะ กับหน้าม้าหนานะคะ ทุกคน คือที่ตัดอยู่ตอนนี้คือหน้าม้าหนานะคะ คือเพื่อนๆบางคนอาจจะตัดหน้าม้าแล้วรู้สึกว่าเออไม่ชอบเลยไม่เข้ากับเราเลย อยากให้เพื่อนๆนะลองเริ่มตัดจากหน้าม้าซีทรูก่อนนะคะ ก็คือเริ่มตัดจากจำนวนน้อยๆนะคะ หน้าม้าซีทรูก็คือตัดเหมือนอย่างนี้เลยนะ แต่ว่าเราจะใช้แค่แบบผมให้น้อยลงนะคะ ให้ทุกคนเริ่มจากตรงนั้นก่อนนะว่าเออมันเข้ากับหน้าเราไหมเนาะและแบบไม่ต้องพลาดกันนะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะกับสองลุคนะคะ เป็นหน้าม้าปัดข้างแบบยาวนะคะ แล้วก็หน้าม้าสั้นนะคะเพื่อนๆชอบแบบไหนกันบ้างคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย